อ่ะพบพ่อกับพ่อถาปลูกต้นไม้ channel เนาะนะครับ มื้อสุดท้ายสิ้นสุดของเดือน สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเนาะ ก็ใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วพี่น้องเหลืออีกบ่หลายเดือนเนาะ ก็พามาเลาะไฮ่เลาะนาในมื้อเช้าคือเก่านะครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมา เบิ่งเนาะ เมื่อวานนี้เอา เชื้อเห็ดเผาะมาใส่นะครับ ใส่ไว้นำต้นยางนาเนาะ นะครับ ต้นยางนาต้นน้อยๆ ที่ปลูกเพิ่งได้แปดเดือนนะครับปลูก ปลายปีที่แล้วนี่เนาะ เพิ่งได้แปดเดือนนี่นะครับ แต่ว่า นี่ เมื่อวานนี่ผมเอาไอ้ มะนาวกับ ต้นมะกล่ำเนาะ หรือว่ามะกล่ำตาหนูเนาะออกมาปลูกไว้นี่นะครับนี่เห็นบ่ ตะกี้มันอยู่ในกระถางพี่น้องนี่ ไอ้บงกิน บงกินมันเนาะ มะนาวมะนาวหน่อยนี่พี่น้องจากเมล็ดเนาะ ปลูกไว้เพื่อมันเป็นหมากนะครับอีกหลายปีเนาะ สี่ปีห้าปีก็เป็นหมากนะครับ นี่ผมมาปลูกไว้นี่นะครับ ได้กินบ่ได้กินก็ยามันเนาะพี่น้องกินใบมันก็ได้นะครับใส่ลาบใส่ก้อยเนาะ นี่ไม้ยางรุ่นนี่พี่น้องผมใส่ว่านนี่เนาะ ปลูกเพิ่งได้แปดเดือนนะครับนี่ไม้ยางรุ่นเนาะ ไม้ยางไม้ประดู่นี่นะครับ นี่ กำลังงามเลยพี่น้องนี่ ผ่านไปแรงหนึ่งแล้วเนาะ แต่ว่าเพิ่งได้แปดเดือนนะเพราะว่าปลูกปลายปี หกห้าเนาะ นี่นะครับ ยางนา แล้วก็พวก นี่ ไม้ กระพี้เขาควายนี่เนาะบางทีละสูงเลยพี่น้อง เมตร หกสิบ ผมสูงหกเมตรหกสิบเจ็ดเนาะ อันนี้มันท่วมหัวผมนิดๆแล้วนะครับท่วมหัวผมประมาณสิบเซนแล้ว ก็ ประมาณเมตรแปดสิบแล้วเนาะนี่นะครับต้นนี้เนาะ นี่ นะครับกระพี้เขาควาย ปลูกปลายปีที่แล้วคือกันนะครับเพิ่งได้แปดเดือน นี่แม่นเบิดแล้วนะมูนี่นะครับ ยางนาพะยูงกระพี้เขาควาย พวกปลาดูพวกนี้เห็นบ่ต้นน้อยต้นใหญ่นะครับนี่ ปลูกพร้อมกันคือกันนี่นะมูนี่ นี่ประดูนะครับ <coughs> กระพี้เขาควายคือกันนี่ ต้นน้อยต้นใหญ่เนาะ นะครับ ก็สิพาไปเบิ่ง ต้นที่ผม <coughs> ใส่เสื้อเห็ดเผาะวานนี่เนาะ เนี่ยพี่น้อง <laughs> มักซิดาผมกระปลูกตามยถากรรมเนาะ นี่เป็นดอกอีกแล้วนะครับ เป็นหมากได้กินหลายเทื่อเลยพี่น้อง ฝรั่งกิมจูเนาะ นี่มีหน่วยหนึ่งนะครับ อยู่นี่เนาะกำลังใหญ่เติบแล้วนะครับแต่ว่าบ่ได้ห่อต้นนี้ ห่อสองต้นอยู่พุ่นเนาะ นะครับ ผมก็ปลูกใส่เลาะ ไม้ซุ่มนี่ล่ะ ลองเบิ่งนะครับ ว่ามันจะเป็น ออกดอกให้ผมบ่เนาะเชื้อเห็ดเผาะนะครับ ก็ได้บ่หลายปานใดเห็ดเผาะก็ได้ประมาณ ยี่สิบดอกนะครับ ประมาณนี้ยี่สิบกว่าดอกเนาะ นะครับ ก็เลย ลองใส่เบิ่งเนาะ <coughs> นี่ เพิ่งใส่มาห่อนี่นะครับพี่น้อง ใส่มาห่อ ห่อนี่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะครับ ใส่ห่อต้นนี่นะครับนี่ ใส่ห่อต้นนี่เนาะ นี่นะครับ นี่ผมขุดใส่ ขุดรอบๆมานี่ก็ เอา ที่มันเห็ดเผาะที่มันแก่แล้วเนาะมันออกดำๆทางในมันนะครับ ผมก็เอามา เอามีดมาปาดปาดปาด ก็เอามาใส่เลยนะบ่ได้ใส่น้ำใส่หยังเนาะ นะครับนี่ นะครับ ที่แหละยางนาตัวนี้กำลังใหญ่เลยพี่น้องแปดเดือน เงามันที่ละ นะครับ ประดูคือกันกำลัง งามแต่ว่าไอ้นี่ใหญ่ไวกว่าหมู่พี่น้อง กฐินเทพานี่เนาะนี่ แปดเดือนคือกันพี่น้อง สูงสองเมตรแล้วนะครับนี่ กฐินเทพานี่ใหญ่ไวพี่น้องพุดต้นหนึ่ง สปอเขาเจ้าว่าว่าแปดปีสามารถ ใช้ประโยชน์ได้เนาะ นะครับ นี่ต้นแค้นต้นหยังพวกนี้สามปีที่ล่ะ ก็ต้นน้อยต้นใหญ่นะครับสลับกันไปเนาะ ใหญ่น้อยแต่ว่าไม้ยางซุนี้ สองปีกว่าคือกันนะครับนี่ จากเมล็ดเด้อพี่น้องนี่เอาเมล็ดมานะครับ เอาเมล็ดมาเหน็บไปนี่เลยเนาะ คือผมอยากให้มันเกิดหม่องใดเอาใส่นะครับ นี่มึงเนี่ย <coughs> ใส่แบบทีเลยนะพี่น้องนะครับ นี่ ที่ล่ะ อันนี้เงาติดกันเลยนะครับสองอันนี่ เพราะว่าใส่สองเมล็ดเนาะ ย่านมันบ่เกิดนะครับ เมล็ดมันเป็นถั่วงอกเนาะผมเอามาเหน็บลงเลยนะครับ ลองเบิ่งว่ามันสิใหญ่บ่ใหญ่เนาะ ต้นละล่างกับปลูกนะครับ นี่ นี่ต้นหนึ่งจากเมล็ดเบิดเลยนะหมู่นี่พี่น้องนี่ ต้นย่างต้นนี้ ต้นพอกผมก็เอามาปลูกครับต้นพอกนี่นี่ไม้พอกนะครับปลูกไว้เฮ็ดเป็นเทิงสมุนไพรเป็นเทิงไม้เฮ็ดเครื่องเฮือนเครื่องไรเบิดนะครับพี่น้องเสียงก็อื้อตะคือโคมเนาะนะครับ มีตออยู่เลยพี่น้องเลี้ยวเห็นตอบินอยู่แต่ว่าจักหั่งมันสิอยู่ใสนะครับ ตอบินหาอาหารเนาะ ต่อบินหาอาหารเบิ่งแน่ต้นไม้ผมปลูกบ่เป็นแถวเป็นแนวเป็นไรเด้ ปลูกสองข้างทางเนาะนะครับ นี่ละว่าพื้นเห็ดเผาะเนาะเพิ่งปลูกห่อหันแล้วก็มาต้นนี้อีกต้นหนึ่งนี่นะครับ ต้นนี้เป็นต้นพะยอมเนาะปลูกใส่ต้นพะยอมน้ำครับนี่พะยอมปลูกใส่แล้วก็มาทางนี้บัดนี้มาทางนี้ก็ยางนาสองต้นนี้เนาะนี่นะครับ ต้นนี้กับต้นนี้เนาะใกล้ๆกันนี่นะครับนี่อยู่นี่เนาะ <coughs> ใส่เสื้อเห็ดคือกันนะครับ เสื้อเห็ดเผาะถ้าเบิ่งมันจะเป็นให้บอนะครับปีหน้ามานี่นะครับ นี่ต้นหนึ่งนะครับใส่คือกันต้นนี้เนาะใส่เชื้อเห็ดเผาะ ผู้กับรอดตายคือกันพี่น้องช่วงแรงบ่ค่อยขาดการรดน้ำสลบแต่ว่าหากมันยังอยู่มันก็เลยเกิดขึ้นมาใหม่บัดนี้พอฝนใหม่มานะครับ ปลูกใส่ต้นยุ่งเนาะนะครับนี่ยางนาจากเมล็ดเบิดเลยนะมูนี่ซุ่มนี่เนาะพอบ่มีเงินซื้อนะครับก็เลยได้ใส่แบบนี้เนาะนะครับนี่จากเมล็ดสองอันคือกันนี่นะครับแตกเนาะแตกเป็นสองนางนะครับหมากไฟก็ใส่หมากหนึ่งคือกันเกิดสามต้นพี่น้องอยู่ใต้ห่มมันนี่ไฟหวานได้มาจากป่าชุมชนป่าวัดบ้านผมนี่เนาะ <coughs> นี่แหละอุโมงค์ต้นไม้ของผมพี่น้อง อุโมงค์ต้นไม้ เป็นอุโมงค์ต้น ตะเคียนทองเนาะแต่ว่ามีไม้หลากหลายชนิดเนาะ นะครับ นี่พวกขิงพวก <coughs> พวกขิงทรายเนาะ กำลังงามคือกันเด้อพี่น้อง ขิงทรายนี่นะ นี่ สามารถเอาไปกินกับแกงหน่อไม้ซุปหน่อไม้ได้นะครับลำต้นมันนี่เนาะ นี่ นะครับ แตกหน่อขึ้นมานี่ หอบเลยพี่น้องออกมาเรื่อยๆเนาะ นี่ขยายออกมาเรื่อยๆนะครับ นี่มึงแน่หน่อมัน นะครับ นี่แดงๆนี่เนาะ นะครับ ขยายออกไปเรื่อยๆพี่น้องทางในมันก็ได้ นะครับ <coughs> น้ำมูนี่แมนเบิดแหละ ขิง ขิงทรายเนาะอยู่น้ำมูนะนะครับ แล้วก็ อีหลอก <coughs> อีหลอกก็เริ่มยุบเลยพี่น้องนะครับ อีหลอกเนาะ ยังท่านเบิดเลยพี่น้องผมปลูกทางนาอีกเนาะ ปลูกใส่ หน่อไม้ย่างอีกนะครับเห็ดเผาะ พาพี่น้องส้มไปเรื่อยๆเนาะทางนี้เป็นผักอีเลิศ ผักอีเลิศก็เพิ่งปลูกห้อนนี่เนาะทางนี้ ก็ขยายมันขยายเองนะครับขยายไปนำพอได้เก็บกินนะครับยามเราอยากกินกับป่นกับลาบกับก้อย กับอหย่างต่างๆเนาะแกงหน่อไม้ก็ถือกันเด้พี่น้อง นี่ อันนี้พวกดอกกระเจียวดอกกระเจียวกับดอกกระเจียวไอ้ หวานเพชรน้ำผึ้งตัวนี้นะครับได้มา อ้ายหักเอามาให้เนาะ มาฝากนะครับ นี่ เจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนี่เห็นบ่ ปลูกแกมกันไป เป็น หวานไฟหรือว่าไพรเนาะ นี่หวานไฟคือกัน มานี่ก็เป็นผักอีเลิศนะครับนี่ อีเลิศล่ามไปเรื่อยๆล่าม ผู้ล่ามไปเรื่อยๆพี่น้องผู้ผู้ผู้นะครับ นี่เงานี่ผมก็ใส่พี่น้อง เอาตะเคียนทองนี่เนาะ ใส่เชื้อเห็ดเผาะ ลงไป นะครับเงาไม่ย่างก็ฟาดกันไปหั่นเนาะ นะครับ เคียนทองก็สามารถใส่เชื้อเห็ดเพาะได้คือกันนะครับ นี่มึงในมะฮอกกานีผมนี่ มะฮอกกานี สามปีสามปีกว่าเนาะนะครับพอปลูกเดือนพฤษภานะครับ สิบต้นเนาะมาปลูกรุ่นเดียวกันนี่ตายต้นหนึ่งนะครับ เหลืออยู่เก้าต้น แต่ว่าต้นใหญ่สูงนั่นนี่ก็มีอยู่ สี่ห้าต้นนะครับไปนี่ ไกลนั่นกับท่านใหญ่บันไดเนาะ รุ่นไล่เลี่ยกันนี่ ไล่เลี่ยกันกับต้นนี่ก็มีอยู่ สามต้นอยู่นี่เนาะ นะครับไล่เลี่ยกัน นี่ต้นหนึ่งนั่นต้นหนึ่งนะครับ ต้นสักนี่ก็สามปีนะครับนี่นี่ สักทองสามปีพะยุงนี่ก็เข้าสามปีแล้วบาดนี้ นะครับ น้ำมูนี่ขิงพี่น้อง <coughs> มีแต่แนวกินเนาะ แนวกิน ขิงกระชายใส่น้ำกันเบิด นี่ ดอกกระเจียว นะครับ อันนี้เป็น มะยมป่าเด้พี่น้องมะยมป่าผม ถอนมาปีกายมาปลูกไว้นี่เนาะ มะยมป่า ขี้เหล็ก นะครับ นี่ยางนานี่ก็จากเมล็ดคือกัน ถอนมาจากป่ามาปลูกไว้นี่นะครับต้นนี้กำลังใหญ่ขึ้นมาแล้ว นี่ต้นหนึ่งนะครับยางนาต้น เห็นแต่ใบมันนี่เนาะ ถอนมาคือกันนี่ก็ได้นะครับสูง เกือบสามเมตรแล้วตอนนี้ อีกปีหน้านี่คือสิฮอดสามเมตรนะครับหรือปลายปีนี่เนาะ ต้นยางต้นนี้ <coughs> บัดที่นี่ หันมาด้านนี้บัดนี้ นี่ ต้นยางต้นหนึ่งที่ผมใส่เชื้อเห็ดวานนี้เนาะนี่นะครับ ใส่เกือบอ้อมเลยมาพี่ จากพี่มาฮอดฮอดพี่นะครับ ใส่ประมาณสามสิบสี่สิบเซนเนาะ ขุดรอบเงาขึ้นไปใส่ บาดนี้มาทางนี้ก็เป็นบัวสันโดษ <coughs> ปลูกเงามันอยู่พุ่นเลยพี่น้องแต่ว่ามันล่ามออกมาพี่บัดนี้ มันขยายไปแบบ เขาเอิ้นอิหยังก่อน ไหลเนาะซีเมนไหลมันละขยายมาเรื่อยๆแล้วหมุนเห็นบ่ แม่นเบิดแหละบัวสันโดษ อันนี้ก็เป็นบัวบกฝรั่ง นะครับนี่พี่ขยายมาคือกันบัวบกฝรั่งก็ได้ สามารถกินได้นะครับอันนี้กับบัวสันโดษกับ เขาไปขายเมืองจีนพี่น้องบัวสันโดษนี่ สองพันเจ็ดร้อยบาทนะครับกิโลหนึ่งเนาะมันจะเป็นเขาจะเอาไปเบิดทั้งหากทั้งหัว หัวมันสิซ้ำปูมือนี่พี่น้อง ปุ่มๆเนาะ คล้ายๆหัวกอยแต่ว่ามันมันหัวมันหน่อยเนาะใสๆนะครับ ผมไอ้ลอกเปลือกกินแล้วมันจะออกหวานๆจังหน่อยหวานๆเย็นๆนะครับแซ่บพี่น้อง เขาไปต้มกิน สิบำรุงร่างกายบำรุงสักไอ้บำรุงเลือดเนาะ ฟื้นฟูร่างกายนะครับ มีรสหวานรส หวานเย็นตัวนี้นะ เขาเมืองจีนเขาเอาไปเฮ็ดยาแก้มะเร็งพี่น้องนี่เนาะ ตามที่ได้ข่าวมาจากพระ พระเพิ่นมาอยู่ผู้ เออด่านกะตะ ของชนุมานเอ้ยของ อำเภอเสนางเนาะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ไปพ้อเพิ่นพ้อเพิ่นอยู่หั่นละจังว่าฮู้จักว่าโอ้เพิ่นเอาไปใช้เป็นยา ตะกี้ก็ฮู้จักอยู่ว่าบัวนี่บัวสันโดษนี่แต่ว่าก็บ่จักสรรพคุณเพิ่นเนาะ ก็เพิ่งมาฮู้จักนะครับ นี่สองต้นนี่ผมก็ใส่คือกันบัดนี้ สองต้นนี้ก็ใส่เหมือนกันนะครับนี่ ใส่อ้อมมานี้ นะครับ ไอ เห็ดเผาะเนาะแล้วก็ต้นนี้ต้นนี้ก็จากเมล็ดคือกันเลยพี่น้อง นี่ ต้นนี้ก็ใส่คือกันใส่จากนี้มานี้ <coughs> นี่มีแต่บัวสันโดษเบิดเลยนะมุนี่พี่น้อง บัวสันโดษ ขยายไปเรื่อยๆเนาะมันก็ได้นะครับ นี่น้ำมูนี่แม่นเบิด นี่เห็นบ่ดอกกระเจียวไอ้ หวานเพชรน้ำผึ้งก็ออกไปเรื่อยๆพี่น้องนะครับนี่ น้ำมูล เบิ่งแน่พี่น้อง สักทองตัวนี้ของผมนี่ สามปี สูงแห้งนะครับ เกือบสิหกเมตรเลยพี่น้อง ปู ปูนะครับ สูงโดไปเลย ปลูกปีแรกนะว่าเป็นมันสิบ่ใหญ่สิบ่สูงนะครับบัด ว่ามันได้ที่มันมาได้ปลาที่โตมันสัดขึ้นสัดขึ้นนะครับเบิ่งแน่ สุดยอดเลยนะครับ ความงามของมันเนาะ กล้วยก็ได้กินคือกันเด้พี่น้องขนาด ปลูกกล้วยนี่ห้าปีนี่ได้ต้นกอนี่นะครับ ยังได้กินเฉยเลยนี่ ปลูกตั้งแต่ต้นไม้ซุมนี้บ่ทันใหญ่เนาะ นะครับ ต้นไม้ซุมนี้ปลูกนำหลังเบิด นะครับต้นกล้วยซุมนี้ เพิ่งได้กินเข้าปีที่สามนี่เนาะนะครับ นี่ ได้กินอยู่เงานี่ได้กินสามเครือสี่เครือนี่นะครับ แล้วก็ห้าเครือนี่เนาะ นะครับ นี่มีตะเคียนทอง พะยุง แล้วก็ ชิงชันเนาะนี่ชิงชันนะครับ ชิงชัน แล้วก็มะแขวนหรือว่าต้นมาดบ้านผมเอิญกินกับลาบกับก้อยกับป่น เป็นยา เฟื่อน เฟื่อนก็ครับ ของเสียออกจากร่างกายเฮ็ดให้เลือดลมภายในเดินสะดวกเนาะลดเฟื่อนนะครับครับของเสียครับพวกสารเคมีเคมีนะครับนี่ละมาขนาดนี้ก็เป็น <coughs> ดอกอัญชัน อัญชัน อัญชันนี่ก็หลายคนก็กิน นะครับ ผมก็เว่าภาพรวมไปเรื่อยเนาะหลายคนกินหมากมันจังซี่นะครับ เพิ่นเอาไปลวกกินกับแจ่วกับป่นนะครับ บางคนก็กินดอกมัน เนาะ ดอกมันก็เอาไปลวกกินคือกัน กับแจ่วกับป่น แต่ว่าอยู่อยู่บ้านผมนี่ หลานสาวผมเอาไป แช่น้ำคั้นเอาน้ำมันแล้วก็ไปใส่น้ำมาเข่านะครับ มาเข่าเฮ็ดให้ข้าวเป็นสีม่วงๆ เป็นหนึ่งกินกระแซบไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ <coughs> เป็นเอื้องไม้หน้าพี่น้อง เอื้องไม้หน้ากินกับ ป่นกับแจ่วกับลาบกับก้อยได้เบิดคือกัน กับแกงหน่อไม้ซุปหน่อไม้นะครับ นี่ดอกเพิ่นนี่เนาะ สำหรับหัวมันบาดนี้ หัวมันนี่ผมก็เอาไปเฮ็ดยาพี่น้อง หัวของเอื้องไม้หน้านี่เนาะมันจะเป็นหัวคือหัวคานะครับ จะเป็นยาแก้นิ่วเด้อครับนี่ยาแก้นิ่วแก้ ไตเนาะ ปวดเอวปวดนี่ละแก้ไตว่าง่ายๆผู้ ผมมาปลูกขยายไว้นี่นะครับ นี่ เริ่มลายเลยพี่น้องผู้ทั้งผุนเป็นดอกสนั่นอยู่ผู้ นะครับงามดอกมัน ผู้สีแดงๆเนาะพี่น้อง เริ่มแก่แล้วครับสีแดงๆสามารถจะน้อยก็เป็นหมาก เริ่มเป็นหมากแล้ว บาดนี้เขาก็ขยายด้วยเมล็ดได้นะครับ ไปปลูกขยายไว้ไว้เฮ็ดยาเนาะ นะครับ เอื้องไม้นานะครับน้ำมันนะเมื่อกี้แหละพี่น้อง เอื้องไม้นาผม ต่อมาก็เป็น <coughs> อันนี้เป็นหัวเอ็นหรือว่ามันเผาบ้านเฮาเนาะ มันเผาป่าเอ้ยมันเผา พื้นบ้านเฮานี่แหละผมมาปลูกไว้ กินหมากมัน บ่ได้กินหัวเนาะครับปลูกไว้กินหมากมัน น้ำนะกินกับป่นกับแจ่วกับตำหมักทั่วนะครับ กินเมียงเนาะ นี่กระทกโลกนะครับ หรือว่าเสาวรสเนาะเสาวรสก็ได้กินแล้วนะครับ ปีนี้ ได้กินแล้วเนาะ นี่ปีกล้วยผมมึงไง มันโดนแล้วจังได้เก็บนะครับจังว่ามันจอยลงเรื่อยเนาะ นะครับ นี่สมุนไพรผม นี่เบิดนะครับ อันนี้เป็นคาโคม หรือว่าเป็นเหลวใหญ่เขาเจ้าเอิญ แต่ว่าบ้านผมเอิญคาโคมเนาะ เป็นยาเพื่อนเย็นตัวนี้ก็ได้นะครับ เพื่อนเย็นกับ ครับของเสียออกจากร่างกาย เฮ็ดให้เลือดลมภายในเดินสะดวกเนาะเป็นยาระบายนะครับ ขับลม จาก กระเพาะอาหารและลำไส้นะครับ เป็นยาแก้กระเพาะอาหารนะครับ โอ้หมาก หมากสวรสเนาะ นี่น้ำมันนี่หมากสวรสบางทีล่ะ นี่ อยู่ต่ำๆเลยเด้อพี่น้อง <laughs> พูดหน่วยหนึ่งเป็นอยู่นี่สี่ห้าหมากแต่ว่ามันสุกไปแล้วก็มีเนาะ นะครับ สุกไปแล้วก็มีก็เลย เห็นแค่นี้เนาะพูดน้ำมันแม่นเบิดเลยพี่น้องโอ้ต้นนี่เต้นนี่น้ำมันพูด นะครับเอาใส่ต้น ตะเคียนทอง ต้นประดู่ เป็นข้างให้เพิ่นเลยนี่ตะเคียนทองกับประดู่อยู่นี่นะครับ ก็ คงจะเอาแค่นี้เนาะพี่น้องนะครับ ให้เบิ่งต่างเบิ่ง ปลาไปนำกันเนาะ มะเขียบม่วงก็ได้กินแล้วพี่น้องปีนี้เนาะนี่ สามปีเป็นหมากแล้วนะครับได้กินหลายหน่วยเลยพี่น้องมะเขียบม่วงนี่เนาะ นี่นะครับ เขียบม่วง ปลูกกาเองนะครับได้กามาจากหนองหักเนาะ คนอยู่บ้านนี่ละเพิ่นเอาให้นะครับเพิ่นเอามาจากหญ้าเพิ่นเนาะนี่เห็นบ่ เขียบม่วงนะครับ ได้กินแล้วพี่น้องสามปีแค่นั้นเด้อครับนี่ สามปี ได้กินลูกแล้วเนาะน้ำมูนี่แม่นเบิดละมะเขียบม่วงนะครับ เพาะเองปลูกใส่กันกับเงาไม้ตะเคียนทองเลยนะครับ ต้นนี้บ่เป็นเนาะ ครับ เห็นเป็นหลายต้นอยู่นะครับ <coughs> พาเบิ่งนะทงหน้าจังหน่อยเนาะ นี่เข่าผมนะครับ กะว่ามันไข่แน่อยู่ปีนี้เนาะ นะครับ มันได้รับปุ๋ยจาก ใบไม้จากนี่แหละ นะครับ มันมักไปนี่เลยพี่น้องมือในป่ากระบอดมุมิมุมิอยู่นะครับ เนาะ ก็ ติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ทางนี้ก็มีเบิดแหละแนวอยากได้กินนี่เห็นบ่ปลูกไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ ของอยากของกินเนาะ อันนี้เป็น ขมิ้น นี่ก็เป็น เอ้เพชรน้ำผึ้งเนาะ นี่ขมิ้น สมุนไพรเอาไว้เฮ็ดสมุนไพรยาแก้กระเพาะนะครับ เฮ็ดเป็นยาลูกกรใส่น้ำผึ้งเดือนห้านะครับยาแก้กระเพาะอาหาร เนาะ ดอกกระเจียวแม่นเบิดแล้วน้ำมันนี่พี่น้องดอกกระเจียว นี่พะยุงเนาะ นี่มันหานาทีพี่น้องปลูกไปเรื่อยๆคือกัน หมุยมันหานาที หวานปอกหวานไฟ สักคู่ สักคู่กินหัวเนาะ พวกมากๆนะครับนี่แหละ กล้วยต้นนี้เงานี่ก็เป็นสามเครือไล่ๆกันเลยนี่เนาะ สวัสดีครับ